สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครอบครัวเด็กดีเสนอตอน
เด็กดีล้างมือก่อนทานอาหาร ในเช้าวันหยุดกับอากาศที่แจ่มใส เด็กดีกำลังนั่งเล่นของเล่นที่ห้องนั่งเล่นอย่างเพลิดเพลิน แล้วได้ยินเสียงคุณแม่เรียกไปทานข้าว
เด็กดีมาทานข้าวได้แล้วลูก
ครับคุณแม่
เด็กดีลุกขึ้นแล้วรีบวิ่งมาที่ห้องอาหาร เขาเห็นจานอาหารที่จัดเตรียมไว้อย่างน่ากิน
ว้าว น่ากินจังเลยครับคุณแม่
เด็กดียืนอยู่หน้าโต๊ะอาหาร แต่เขานึกขึ้นได้ว่าเขายังไม่ได้ล้างมือ เด็กดีเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อจะล้างมือ เขาเปิดก๊อกน้ำและเริ่มล้างมือด้วยสบู่
ต้องล้างให้สะอาดเพื่อสุขภาพที่ดี
เมื่อล้างมือเสร็จแล้วเด็กดีเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าขนหนูที่แขวนอยู่ข้างๆอ่างล้างมือ
มือแห้งแล้วกลับไปทานข้าวได้
เด็กดีกลับมาที่โต๊ะอาหาร เขานั่งลงพร้อมจะทานอาหารกับครอบครัว
พร้อมทานแล้วครับคุณแม่
เด็กดีและคุณพ่อคุณแม่ทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยและมีความสุข ครอบครัวเด็กดีมีการล้างมือที่ถูกต้อง7ขั้นตอนมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ 1. ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือ และนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ 7. ถูรอบข้อมือ ครบแล้วกับ7ขั้นตอนที่ถูกต้องเพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ
เรื่องราวของตอนนี้จบแล้ว เจอกันใหม่ตอนหน้า ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครอบครัวเด็กดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ